ต่อไปนะครับเครื่องมือถัดไปครับเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ สร้างภาพสะท้อนนะครับเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนรูปขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อ ให้เข้ากับการใช้การเครื่องมือนะครับ การสร้างภาพสะท้อนนะครับเราก็จะรูปภาพรูปหนึ่งนะครับที่เป็น รูปภาพที่เป็น ภาพครึ่งเดียวนะครับเป็นรูปครึ่งเดียวส่วนอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นพื้นที่ว่างนะครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับรูปนี้ ครูจะทดลองใช้เครื่องมือเครื่องมือในการ สร้างภาพสะท้อนนะครับหรือว่า Mirror Tool นะครับ ก็ไปที่เมนู Filter เลือก Liquify เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับไปที่ เครื่องมือนะครับเครื่องมือ Mirror Tool นะครับคลิกไปที่ Mirror Tool นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้วิธีการสร้างภาพสะท้อนก็คือให้เราลากนะครับลาก ลากเมาส์นะครับจาก ด้านบนนะครับด้านบนของภาพ นะครับให้เกิดเป็นลักษณะของภาพสะท้อน นะครับก็คือลากเมาส์นะครับลงมาเราจะปรับให้หัวแปรงนั้นดูใหญ่นิดหนึ่งนะครับ นะครับลากภาพลงมา อันนี้ต้องอยู่ในเทคนิคของแต่ละคนนะครับในการปรับ นะครับ อาจจะปรับใหม่นะครับบางครั้งอาจจะไม่สวยเราจะปรับใหม่ หัวแปรงให้เล็กลงนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการปรับภาพสะท้อนนะครับ ภาพที่เกิดขึ้นก็จะเกิดจากการสะท้อนนะครับ กลับมาอีกด้านหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นการปรับภาพ ปรับภาพสะท้อนนะครับ ทีนี้ดูเครื่องมือถัดไปนะครับเครื่องมือถัดไปจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ บิดภาพนะครับบิดภาพ นะครับเครื่องมือใช้ในการบิดภาพเดี๋ยวกูจะเปิดรูปภาพขึ้นมาใหม่นะครับอีกรูปหนึ่ง นะครับ เรามีรูปภาพเยอะนะครับแล้วก็สามารถจะนำรูปภาพนั้นมา ปรับนะครับในการ เพื่อใช้ในการทดสอบนะครับ เพื่อใช้รูปภาพนี้นะครับในการปรับ นะครับเป็นการบิดภาพนะครับให้เป็นคลื่น นะครับ ไปที่เมนูเดิมครับไปที่เมนูฟิลเตอร์ เลือกคำสั่ง Liquify เหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วให้เลือก เครื่องมือนะครับที่เป็นเครื่องมือที่เป็น เครื่องมือในการปรับครับปรับคลื่น นั่นเองนะครับ Turbulence นะครับ Turbulence Tool เป็นลักษณะของคลื่นนะครับ เราจะทำการปรับนะครับให้ ส่วนของผมของนางแบบนะครับให้ดูมีคลื่นนะครับมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็อาจจะปรับหัวแปรงให้เล็กลงนะครับเล็กลง นะครับแล้วก็ ค่อยๆลากมานะครับ สังเกตว่า ผมนางแบบมันก็จะดูนะครับดู คล้ายๆเป็นผมมีคลื่นนะครับเป็นลักษณะของคลื่น ทำให้ดูแปลกนะครับแล้วก็แตกต่างไปจากเดิมนะครับ เราสามารถ ปรับนะครับปรับได้ในหลายๆครั้งนะครับ นะครับบางครั้งเราจะปรับครั้งแรกนั้นได้ไม่ดีนะครับเราก็สามารถที่จะ ปรับได้นะครับในหลายๆครั้ง อันนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการบิดภาพนะครับให้เกิดเป็นคลื่นนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการใช้งานฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบต่างๆนะครับเราสามารถที่จะกำหนดนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ อันนี้เราจะ กด cancel นะครับเพื่อยกเลิกนะครับยกเลิกการทำงาน นะครับ ทีนี้มาดูการใช้งานคำสั่งอื่นนะครับในส่วนของฟิลเตอร์นะครับก็คือการ ใช้งานในเมนูฟิลเตอร์นั่นเองนะครับสังเกตว่าเมนูฟิลเตอร์นั้นเราได้ดูเกี่ยวกับเรื่องของ filter gallery นะครับแล้วก็ คำสั่ง Liquify ไปแล้วนะครับทีนี้มาดูเรื่องของ Vanishing Point นะครับ Vanishing Point Vanishing Vanishing Point จะเป็นเรื่องของการปรับนะครับปรับมุมมอง ของภาพเหมือนกันนะครับ ปรับมุมมองของภาพนะครับที่เกิดจากการคัดลอกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรูปภาพนะครับที่เป็นรูปตึกนะครับขึ้นมา เพื่อใช้นะครับในการปรับแต่ง นะครับผมจะเปิดรูปภาพที่เป็นรูปตึกนะครับขึ้นมา เพื่อนำภาพนะครับนำ ส่วนที่เป็นภาพส่วนที่เป็นตึกนะครับมาต่อนะครับให้ยาวมากขึ้นนะครับให้ตึกนั้นสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือให้เราเข้าไปที่เมนูฟิลเตอร์นะครับเสร็จแล้วเลือก คำสั่ง vanishing point นะครับ เสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่าจะมีเครื่องมือนะครับจะมีเครื่องมือปรากฏนะครับทางด้านซ้ายมือ นะครับเราสามารถที่จะใช้ เครื่องมือนะครับในการปรับแต่ง นะครับเครื่องมือแรกก็คือเครื่องมือ create Plan Tool นั่นเอง เราจะใช้สร้างนะครับสร้างแปลนก่อน นะครับคลิกเครื่องมือ create Plan Tool นะครับเสร็จแล้วเราก็ไปคลิกตรงส่วนของมุมตึกนะครับ มุมตึกด้านบนนะครับด้านบน นะครับแล้วก็ ลากมุมตึกนะครับทางด้านขวามือนะครับแล้วก็ลงมา เดี๋ยวเราจะค่อยๆสร้างนะครับทีละ ทีละมุมนะครับของตึก นะครับคลิกแบบนี้นะครับสังเกตว่าก็จะเกิดเป็น เส้นใยนะครับเส้นใยปรากฏนะครับขึ้นมา ต่อไปนะครับทีนี้เราก็ทำการนะครับทำการเลื่อน ทำการเลื่อนนะครับเลื่อนพื้นที่ให้สูงนะครับสูง สังเกตว่าเมื่อเราเลื่อนแล้วส่วนที่อยู่ด้านบนนั้นจะดูเล็กลงนะครับเล็กลง นะครับ ทีนี้เราจะทำการ เลือกพื้นที่นะครับว่าเราต้องการที่จะเอาพื้นที่ตรงส่วนไหนนะครับไปไว้ในส่วนที่สูงไปนะครับของตึก นะครับในส่วนด้านบนของตึก นะครับให้เราเลือกการใช้ selection นะครับมันจะเป็นเครื่องมือ Marquee Tool นะครับ Marquee Tool Marquee Tool จะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นเส้นปะนะครับในการปรับแต่ง เส้นปะนะครับเสร็จแล้ว นำมาเลือกนะครับมามาเลือกในส่วนที่เราได้กำหนด นะครับเราจะเลือกเฉพาะส่วนที่เป็นตึกนะครับเพื่อให้เกิดเป็นเส้นปะนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการคัดลอกครับคัดลอกส่วนที่เราได้เลือกไว้เพื่อให้ไปแทนที่ ตึกทางด้านบนนะครับโดยกดปุ่ม alternate นะครับเราจะคลิกปุ่ม กดปุ่ม alternate บนคีย์บอร์ดนะครับ เสร็จแล้วนะครับค่อยๆดึงนะครับขึ้นไป นะครับ ดึงขึ้นไปด้านบน นะครับสังเกตว่าตึกนั้นก็จะดูเหมือนลักษณะของการต่อนะครับให้สูงขึ้น นะครับสูงมากยิ่งขึ้น นะครับเป็นลักษณะการต่อตึก ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็ใช้นะครับในทำนองเดียวกันนะครับใช้วิธีเดียวกัน นะครับคือ เริ่มแรกก็คือใช้วิธีการวาดนะครับวาด เส้นเก่าเราอาจจะลบทิ้งไปนะครับ ใช้วิธีการวาดนะครับใช้เส้นใยนะครับในการวาด วาดส่วนที่เราต้องการนะครับแล้วก็ ขั้นตอนที่สองก็คือลากนะครับลากส่วนที่เราต้องการจะยืดนั้นให้สูงขึ้น นะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือการใช้ selection นะครับ เครื่องมือ select ที่เป็นเส้นปะสี่เหลี่ยมนะครับ Marquee Tool เลือกนะครับเลือกพื้นที่ที่เราต้องการที่จะ ขยายนะครับขยาย พื้นที่เราต้องการนำไปต่อนั่นเอง ขั้นตอนที่สี่ก็คือกดปุ่ม alternate นะครับแล้วก็ ดึงนะครับดึง นะครับส่วนที่เราต้องการเติมนั้นไปแทนที่นะครับส่วนด้านบน นะครับแค่นี้เราก็จะได้นะครับตึกนะครับการปรับรูปแบบตึกนะครับในส่วนที่ ได้ตึกที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ จากที่ตึกนั้นจะดูเตี้ยนะครับ เราก็จะได้ภาพที่ ได้ตึกที่มีความสูงนะครับ มากยิ่งขึ้น นะครับ อันนี้เป็นการใช้คำสั่งที่เราเรียกว่าเป็นการใช้คำสั่ง vanishing point นะครับ ก็คือการกำหนดจุดของภาพ แล้วก็การเพิ่มนะครับ ปรับต่างๆของภาพ เราก็จะได้นะครับ อันนี้เป็นรูปรูปตึก นะครับ รูปตึกที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราก็นำมาปรับแต่งนะครับ ตามที่เราต้องการ ไม่ว่าอาจจะปรับฟิลเตอร์นะครับ เพื่อให้เกิด ให้พื้นหลังนั้นแตกต่างไปจากเดิมนะครับ ก็คือการใช้เครื่องมือ selection นะครับ เลือกเฉพาะพื้นหลัง นะครับ หรือว่าจะใช้เครื่องมือที่ใช้ในการปรับปรับเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับ ทั้งหมด และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการปรับนะครับ การปรับแต่งฟิลเตอร์นะครับ ให้กับรูปภาพนะครับ ในการปรับแต่งฟิลเตอร์นั้นมันมีลูกเล่น จะมีลูกเล่นหลาย ๆ ลูกเล่นนะครับ เราสามารถที่จะเลือกนะครับ แล้วก็ใช้งานนะครับ ในแต่ละส่วนนะครับ ตามที่เราต้องการได้นะครับ นอกนอกจากนี้ยังมีเรื่องของ ปลั๊กอินนะครับ รวมถึงลูกเล่นที่มาจากส่วนอื่น ๆ นะครับ เราสามารถจะดาวน์โหลดนะครับ เพื่อนำมาใช้นะครับ ในการปรับแต่งนะครับได้มากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วก็รวมถึงการใช้การปรับนะครับ การปรับสัดส่วนของภาพนะครับ เราสามารถที่จะนำภาพนั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นรูปภาพของเรานะครับ หรือว่า จะเป็นรูปภาพที่เรามีอยู่นะครับนำมาปรับสัดส่วนนะครับ เพิ่มขยายตาให้ดูโตขึ้น นะครับ ปรับปากให้ดูเรียวนะครับ มากยิ่งขึ้น หรือว่าจะเป็นการปรับแต่งทรงผมนะครับ ให้ดูหยักนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ เราสามารถใช้นะครับคำสั่งที่เราเรียกว่าเป็น Liquify ได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการปรับนะครับ แล้วก็การเลือกฟิลเตอร์นะครับ ทั้งหมดนะครับที่เราได้ศึกษามานะครับ สำหรับตอนนี้นะสัปดาห์นี้นะครับครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ